ไม่อายเพื่อนค่ะกับล่าสุดนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับกายฮารุหอบลูก3ขายหมูปิ้งข้างถนนค่ะต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้คุณพ่อคุณแม่สุดแสนอบอุ่นต้องนึกถึงครอบครัวกายรัชนนท์ที่แม้จะร่ำรวยเป็นร้อยล้านยังเลี้ยงลูกติดดินไม่อายแล้วก็ไม่ยึดติดในความหรูหราแล้วค่ะมักจะมีโมเมนต์ที่พาลูกๆไปพักผ่อนหย่อนใจเสมอนะคะงานนี้ล่าสุดฮารุได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะเด็กๆทั้ง3คนก็พากันขายหมูปิ้งไม้ละ7บาทพร้อมบอกว่าแวะมาขายหมูปิ้งก่อนไปโรงเรียนขายได้5ไม้กินไป15รีบพาไปส่งโรงเรียนทันทีก่อนจะเจ๊ง #3 ยอดกุมารจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ